ทดสอบ blank gun ก่อนส่งวันนี้วันที่ 7 กันยายน 2568 blank gun กระบอกนี้น้องชายอยู่จังหวัดสกลนครเป็นคนสั่งซื้อนะครับ เป็นงานของอีโคโบตัน ปืนจิ๋วจิ๋วนะครับ สังเกตฝ่ามือผม <laughs> ปืนจิ๋วเล็กฝ่ามือปิดมิดอ่ะนะฮะ ตัวนี้ราคา 7,900 บาทนะครับอีโคโบตันแล้วก็โวก้าราคาเท่ากันนะครับ สั่งก็ส่งเหมือนเดิมครับ ก่อนส่งก็ต้องยิง test ระบบให้ดูนะครับ อันนี้กระสุน blank gun เป็นแบบนี้นะ ยิงแล้วมันจะมีแค่เสียงกับแสงเท่านั้นเอง ด้านในลำกล้องมีแกนเหล็กขวางกั้นอยู่ตลอดแนวนะฮะ รุ่นนี้ไม่มีคันค้างสไลด์นะ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีทีหนึ่งระบบ safe อยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ลั่นปลด safe เหนี่ยวไกนัดสุดท้ายสไลด์ค้างด้วยลิ้นแมกกาซีน วิธีปลด ให้ใช้2นิ้วหนีบ แล้วก็นิ้วชี้กด อย่างนี้นะครับ อาจจะหวาดเสียวหน่อย ถ้า อันนี้ก็ใช้นิ้วโป้งดัน แล้วก็นิ้วนี้เกาะ นี่นิ้วนี้เกาะลงมานิดนึงนะครับ แต่แบบนี้จะดีกว่าเนาะ ทำบ่อยๆได้ก็ชินเองครับวิธีปลดล็อก นี่นะครับ มันเป็นปืนจิ๋วเข้าเลยไม่ทำคันค้างสไลด์มา ชอบก็ add ไลน์มาซื้อได้ครับ ไลน์ ID ร้านตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้ครับ